ท่านผู้ชมมีเรื่องใหญ่ที่เกิดขึ้นในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา กลตนะครับหรือว่าสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้ออกมาตรการลงโทษทางแพ่งนะครับโดยสั่งปรับห้าบุคคล รวมกันเป็นเงินกว่า สิบหก ล้านบาทเศษ และก็สั่งห้ามมิให้ดำรงตำแหน่งกรรมการและผู้บริหารด้วยเคสนี้เกิดขึ้นกับเหตุการณ์นี้ครับอันนี้ครับเป็นเอกสารที่เผยแพร่ผ่านสื่อมวลชนโดยสาธารณะแล้วก็ตลาดหลักทรัพย์ประเทศไทยตามกฎหมายนะ กลตก็เปิดเผยการดำเนินคดีด้วยมาตรการลงโทษทางแพ่งเมื่อสักครู่นี้ที่ผมเล่าให้ฟังนะครับทั้งหมดห้ารายด้วยกัน ห้ารายที่ปรากฏตามเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าด้านบนเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เอ่อกรณีการเข้าซื้อหุ้นบริษัทเถ้าแก่น้อย Food and Marketing จำกัดมหาชนหรือว่า ที เค เอ็น โดยอาศัยข้อมูลภายในที่ตนรู้ หรือครอบครองและช่วยเหลือการกระทำความผิดแล้วแต่กรณีโดยสั่งให้บุคคลทั้งห้ารายนะครับชำระเงินค่าเสียหายรวมประมาณ สิบหกจุดสาม ล้านบาทด้วยกัน แล้วก็กำหนดระยะเวลาการห้ามดำรงตำแหน่งกรรมการหรือผู้บริหาร นะครับกับผู้ทำความผิดทั้งหมดห้ารายลดหลั่นแตกต่างกันไปด้วย เรื่องเรื่องเป็นแบบนี้ท่านผู้ชมฮะ กลตเนี่ยเขาได้รับข้อมูลและหลักฐานอันควรเชื่อถือได้นะครับว่า ช่วงห้าสิงหาคมถึงเก้าพฤศจิกายนปีหกห้า บุคคลทั้งห้ารายนะครับได้กระทำการเข้าข่าย ความผิดเกี่ยวกับการซื้อหุ้นโดยอาศัยข้อมูลภายในที่ส่งผลกระทบด้านบวกต่อราคาหุ้น ที เค เอ็น ครับที่ตนรู้หรือครอบครอง คือผลการดำเนินงานไตรมาสที่สามปีสองห้าหกห้าของ ที เค เอ็น ที่มีกำไรกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านบาทด้วยกันมันเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับ รวมถึงนะครับการจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลรอบที่สอง สำหรับผลการดำเนินงานของไตรมาสนั้นในอัตรา ศูนย์จุดศูนย์แปด บาทต่อหุ้นนะครับซึ่ง มันเป็นข้อเท็จจริงที่มีสาระสำคัญด้านบวกต่อราคาหุ้น ที เค เอ็น แต่ยังไม่ได้เปิดเผยต่อประชาชนเป็นการทั่วไป นะครับ ซึ่งภายหลังเนี่ยก็พูดได้ง่ายว่า กลุ่มบุคคลที่ถูกลงโทษทางแพ่งนี้นะครับ ไป ครอบครองชุดข้อมูลภายในตรงนี้ ก็ทำให้เกิดการซื้อหุ้นอ่ะผมเอาคร่าวๆก็ใช้ข้อมูลภายในที่ยังไม่ได้รับการเปิดเผยเนี่ยไปซื้อหุ้นเอาไว้นั่นเองแล้วราคามันก็เพิ่ม ผลประโยชน์ต่างตอบแทนมันก็เลยเพิ่มขึ้นไป สุดท้ายเนี่ยกลตไปพบข้อมูลชุดนี้ก็เลยสั่งปรับนะครับ สั่งปรับทั้งห้าคนรวมเป็นเงินกว่า สิบหกจุดสาม ล้านบาท โดยคุณอิทธิพัฒน์เนี่ยหรือคุณต๊อปเนี่ยนะครับโดนไป สิบเอ็ด ล้านบาทเศษแล้วก็ห้ามดำรงตำแหน่งกรรมการหรือผู้บริหาร ยี่สิบ เดือนด้วยกันส่วนท่านอื่นที่ช่วยเหลือเนี่ยก็โดนสั่งปรับลดหลั่นกันลงไป สอง ล้านบ้าง หกแสน บ้าง หกแสน กว่าบาทบ้าง และก็โดนดำรงห้ามดำรงตำแหน่ง สิบสี่ เดือนบ้าง สิบสาม เดือนบ้างนะครับอันนี้ก็คือเป็นเคสตัวอย่างนะที่เป็นการอาศัยข้อมูลภายในไปซื้อหุ้นนั่นเอง เล่าสู่กันฟังครับเรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับที่กลตครับเปิดเผยต่อสาธารณะครับ